วันนี้ ก็มาคุยเกี่ยวกับ Torque Converter กันนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะมองข้าม ปัญหาของเขา ว่า ทำไมทำไมต้องผ่า แล้ว overhaul เกียร์ออโต้ ทำไมต้องผ่าผ่าทำไมผ่าเพื่ออะไร ทำไปทำไมมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ามันมีประโยชน์หรือมันไม่มีประโยชน์ Torque Converter เนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ผมจะเรียกมันว่า ประกบกันเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันคือ Torque Converter อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่า Cover Torque Converter ส่วนตัวนี้ผมจะเรียกว่า ปั๊ม ปั๊ม Impeller นะครับ ซึ่งใน Torque Converter ประกอบไปด้วย Cover Torque Converter นะครับ แล้วก็จะมี ปั๊ม Impeller ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี Stator ส่วนที่สองที่สาม Stator ส่วนที่สี่ก็มาดูกันก็เป็นของ Turbine Runner ส่วนที่ห้า ก็จะเป็น ผ้าล็อกอัพ นะครับ จานผ้าล็อกอัพ ข้างในเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่ง Turbine Turbine Runner กับผ้าล็อกอัพเนี่ยเขาจะไม่อยู่ติดกันนะครับ จะไม่เป็นหนึ่งเดียวกับ Torque Converter จะไม่เป็นหนึ่งเดียวกับ Cover Torque จะไม่เป็นหนึ่งเดียวกับปั๊ม Impeller หลักการทำงานของ Torque Converter นะครับ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ท เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้ Cover Torque Converter ก็จะพา ปั๊ม Impeller หมุน เท่ากับรอบเครื่อง สมมุติเครื่องหมุน หนึ่งพัน รอบนะครับ เครื่องหมุน หนึ่งพัน รอบ อ่ะก็จะอยู่อย่างนี้ เครื่องหมุน หนึ่งพัน รอบ หมุนมาอย่างนี้ ทำให้ปั๊ม Impeller ปั่นน้ำมันเกียร์ มาทางขวามือตามใบพัดนะครับ ซึ่ง ปั่นน้ำมันเกียร์ ส่งมาทางสเตเตอร์ ดูดีๆนะครับปีกของสเตเตอร์ อยู่คนละทิศทางนะ มันใส่กลับข้างกันไม่ได้นะครับ ใส่กลับข้างกันไม่ได้ ลักษณะอยู่ก็จะอย่างนี้นะครับ เมื่อน้ำมันเกียร์ หมุนมาทางขวามือ น้ำมันเกียร์ก็จะมาเตะ ใบพัดของสเตเตอร์ ทำให้สเตเตอร์หมุนเหมือนกัน ทำให้น้ำมันเกียร์เปลี่ยนทิศทางในการไหล ย้อนขึ้นมา ย้อนขึ้นมาทางซ้ายนะครับ สเตเตอร์สเตเตอร์หมุนขวาน้ำมันเกียร์หมุนมาซ้ายนะ พอน้ำมันเกียร์หมุนมาทางซ้าย มันก็จะไป เตะกับ turbine runner นะครับ มันจะไปเตะกับใบพัด turbine runner ทำให้ turbine runner เนี่ยหมุน ทำให้ turbine runner เนี่ยหมุน พอ turbine runner หมุน ผ้า lockup ก็จะหมุนไปด้วยนะครับ ผ้า lockup ก็จะหมุนไปด้วย ซึ่ง ส่วนประกอบในนี้ทั้งหมด เราเรียกกันว่า torque converter นะครับ torque converter เรามาดูหลักการทำงานของมันกันอีกชั้นหนึ่ง อ่า อันนี้คือใน torque นะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปในเกียร์แล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้จะเข้าไปในเกียร์แล้วนะ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ท เครื่องหมุน หนึ่งพัน รอบ ทันใดนั้น Cover Torque Converter ก็ทำการ พาปั๊ม Impeller เข้าไปปั่น เฟือง ตัวปั๊ม ที่ผลิต แรงดันน้ำมันให้ระบบเกียร์ ระบบในลูกของเกียร์ ในลูกเกียร์นั้นๆนะครับหมุน นี่อย่างนี้ นะครับ เกียร์เขาจะอยู่อย่างนี้นะ เมื่อ เมื่อ เอ่อปั๊ม impeller ได้ทำการปั่นปั่น ตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้คือปั๊มแรงดัน pressure line ในเกียร์ออโต้นะครับ pressure line ในเกียร์ออโต้ก็จะมีแรงดันน้ำมันเข้ามาทันที เพื่อเอาไปใช้งาน เช่น คลัตช์ ซี หนึ่ง คลัตช์ ซี สอง เบรก บี หนึ่ง บี สอง เบรกแบน ประมาณนี้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ถึงหนึ่งพันรอบทำให้ปั๊ม turbine runner ไปสร้างแรงดันน้ำมัน pressure ในระบบเกียร์โดยการปั่นตัวตัวปั๊มแรงดันน้ำมันเกียร์ ทันใดนั้นในขณะเดียวกันก็ทำให้แรงดันน้ำมันใน torque converter หมุนมาทางทิศทางขวา เพื่อให้น้ำมันเกียร์ใน torque converter มากระทำกับมากระทบกับใบพัดของสเตเตอร์ เพื่อเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำมัน เมื่อเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำมัน น้ำมันเกียร์ออโต้ก็จะมากระทำการกระทำกระทบกับใบพัดของ turbine runner ทำให้ turbine runner หมุนนะครับหมุน ซึ่งขณะเดียวกัน turbine runner ก็อยู่กับติดกับชุด forward clutch ทำให้ชุด forward clutch หมุนไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชุด forward clutch หมุนไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อรถได้ทำความเร็วไปแล้ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เซ็นเซอร์ต่างๆได้ทำการประมวลผล แล้วสั่งให้กล่อง อี ซี ยู เปิด solenoid lock up clutch เพื่อสร้างแรงดันน้ำมันเข้าไปใน torque converter เพื่อที่จะทำการกดผ้า lock up ที่อยู่ติดกับ turbine runner ให้ turbine runner ติดหมุนเท่ากับรอบเครื่องยนต์นั้นๆ ถ้าผ้า lock up ทำงานแล้ว สมมุติเครื่องหมุนไป ห้าพัน รอบ turbine runner ก็หมุน ห้าพัน รอบครับ ส่วน turbine runner หมุน ห้าพัน รอบ ชุด forward ก็หมุน ห้าพัน รอบเหมือนกัน ประโยชน์ของผ้า lock up ก็คือทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งผ้าคลัตช์ lockup ในรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน เช่น Hyundai เอช วัน Mercedes-Benz ที่เป็นแผ่นเหล็ก Snap Ring แล้วมีผ้าคลัตช์ข้างในเหมือนห้องคลัตช์ต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น การทำงานของ Torque Converter จะสวนกระแสกลับ อย่างเช่นเกียร์ตระกูล หก เอช พี อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นทำน็อตเกลียวซ้าย แต่ยุโรปทำน็อตหมุนเกลียวขวา การทำงานของ Torque Converter เกียร์ตระกูล หก เอช พี จะย้อนจะย้อนกันครับ ก็คือว่าเกียร์ หก เอช พี ผ้า lockup จะทำงานก็ต่อเมื่อไม่มีแรงดัน อ่างงใช่ไหม คันนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีแรงดัน แต่เกียร์ตระกูลของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด เอฟ หก เอช พี ผ้า lockup จับตอนไม่มีแรงดันน้ำมัน แต่ผ้า lockup จะไม่จับตอนที่ไม่มีแรงดันน้ำมัน มันย้อนกันนะครับ ก็วันนี้ผมว่าทุกๆท่านก็ได้ความรู้สำหรับผมไปไม่มากก็น้อยนะครับ Torque Converter ลูกนี้เป็นของ Toyota Altis ซี วี ที ที่อยู่ใน เค สามหนึ่งศูนย์ เก้า พิน หรือเชียงกงที่เขาเรียกว่าสายไฟเก้าเส้น หรืออยู่ใน เค สามหนึ่งสอง สิบสอง พิน หรือที่ว่าเชียงกงที่เขาเรียกว่าสายไฟ สิบสอง เพสิบสอง เส้นนะครับ